มื้อนี้น้องโบได้มีโอกาสมาทำบุญกฐินที่วัดป่าพิศาลสุทธาธิวาส แต่ละปีจะมีหนึ่งครั้งเนาะจ้า ระยะเวลานั้นมีเพียง 1 เดือน คือตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 หรือวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองจ้า ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล คือระยะเวลาของการทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐินนั่นเองจ้าทุกคน หากอยากมีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ บ่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ผ้าป่าติดต่อกันอย่างน้อย 3 ปีจ้า การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นบ่ได้หมายความว่าต้องเป็นถึงประธาน หรือกรรมการที่สมัยนี้มีการกำหนดกันว่าต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นหมายถึงเป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้จ้า จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซอง 1 บาท หรือ 1,000 บาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญนำกันทั้งสิ้นจ้า การถวายกฐินเป็นบุญกุศลที่ใหญ่หลวง ผู้ถวายจะปรารถนาความสำเร็จใดๆ ในภพชาติใหม่ ก็จะให้สำเร็จดังมโนรสความปรารถนา หรือถ้าจะปรารถนาพุทธภูมิก็ดี ปัจเจกภูมิก็ดี สาวกภูมิก็ดี สาวิกาภูมิก็ดี เมื่อมีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็จะได้สำเร็จดังมโนปฏิภาณ หรือความตั้งใจที่ปรารถนาไว้จ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า